พร้อมนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นบนพื้นดิน
เผื่อ
ในน้ำบนต้นไม้
กองทัพต้องการตัว
อ้าว
เราต้องมีความพร้อมให้สูง
แล้วโบอากาศ
บนอากาศ
<laughs>
บางพระบุรุษมันเป็นโนเหรอ จะไปบนอากาศมือนี่ชิ เราต้องมีความพร้อม ให้มากๆใครที่เลือกน้ำก็ลงนะใครที่เลือกบกก็อยู่บนบก
เลือกการฝึกแบบไหนก็
ใครที่เลือกอยู่บนต้นไม้นี่กูมีต้นไม้ให้
เลือกได้เลย
เลือกได้เลยใครจะเลือกต้นไหนนี่เต็มที่เลยเอาเลยไม่ว่ากันอยู่แล้ว
อ๋อ
สวายมือเลือก
<laughs>
เอามาเลือกนะ
อ๋อมันเลือกน้ำ
โลนะอย่างนี้เลือกนะแน่นอน
ไม่ใช่
อะไร
บรรลือ
ฮะ
บรรลือ
มาเลือก มึงเดินยังไงให้ลื่น มือนี้
<laughs> อ๋อนี่ไม่ได้เลือก <laughs> มีตบตัวเองด้วย มีตบตัวเอง
มันเดินข้างไหนให้มันลื่นขึ้นมา วิชาต่อไปนี้เราจะเริ่มฝึกการดานะ การที่จะเป็นทหารนี้ต้องดานะให้นะ สวาย มือได้กี่นาทีนี้
ห้า
ห้าเดี๋ยวกูจะจ่าเวลานะเพราะนะ เลิก อ้าว ทำไมมึงขึ้นมาวาจา
อ่ะ
ห้าอะไรมือนี้
5 วิเด้อ
อะไร5 วิ5 วิ มือกูเล่เหรอนี่กูเล่เหรอ มือนี่ ฝึกดีๆทาดีๆ
ห้าวิ
ดักแค่นี้
5 วินี่นะ
เดี๋ยวว่ารอดู
มือนี้ขึ้นมานี่ sniper นี่ยิงกระโหลกมือเลย5 วินี้มือลงไปนี่มือกลัวจระเข้เหรอมือลงไปนี้ ต่อไปนี่หมอไม้ มือได้กี่วินาทีนี่ ลงไปดาลงไปกูจะจับเวลานะพอนะ
เอาละ
ลงไป
มันมีต่อตา
ลงไปอีกลงไปอีก
ต่อต่อ ต่อตา
ลงไปข้างล่างอีก
ต่อตา
มือลงไป
กลัวน้ำ
ลงไปนี่กูจับเวลาแล้วนี่ กูลงไปนี่ เจ๊แปะ อ่ะ
อ่า
ไป โอ้โห กูนี่
นี่พี่นี่
มึงด่าได้หรือเปล่าเนี่ย
โอ
โอ้โหแล้วมาสมัครเป็นทหารกับผมนี่มาบอกว่ามาทานได้ทุกอย่าง
้
มาเป็นหมอไง
อ๋อ กูก็ว่าอยู่ผ่าหัวมาไม่ยอมลง มือนี่ นี่มึงดานะนานกับสวายอีก แต่ถ้าไม่ดึงขึ้นมานี่มึงน่าจะดาตลอดชีวิตมึงเลย ที่หลังก็บอกดิมึงไม่โกหกด้วย ผู้มือสองคนนี้ดูกูนี่ เดี๋ยวกูจะท้าให้ผู้มือดู ดูนี่อย่างง่วงนอนนะ
ได้
เพราะจากเวลาเลยสวาย
ผู้พันโชว์แล้วครับ
ไป สาม สอง หนึ่ง
เอาละครับ ระดับผู้พันครับ ระดับผู้พันครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ